สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆบน YouTube นะคะ ช่องพี่หลิวพารวยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนะคะ ทักทายเพื่อนๆพี่น้อง และกัลยาณมิตรทั่วโลกนะคะ ได้นำแนวทางลาวพัฒนางวดที่แล้วงวดวันที่ 11 เดือน 11 65 โค้งสุดท้ายบนล่างไปกลับนะคะ ก่อนจะรับชมรับฟัง ฝากคำเตือนทางช่อง ทางช่องทำคลิปนี้เพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีผู้ปกครองควรแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋างวดที่แล้วเนาะผลที่ออกเนาะลาวพัฒนา 36 27 81 781 บน 27 ล่างนะคะ 36 ล่างชุด 6 ตัวนะคะ ผลเลขพี่หลิวก็มานะคะ ก็เด่นตัวเด่นคือ8เข้า7 8นะคะ นี่เลขตารางก็มา 2772 เลขตารางนี่มันมาทั้งบนล่างแล้วก็จับถ้าจับวินก็แตก4ตัว3ตัวด้วยนะคะ บนล่างด้วยนะคะเพื่อนๆ ทั้งสูตรอมตะและสูตรโค้งสุดท้าย แต่ก็พี่หลิวก็ได้นำสูตรอมตะมาทำทั้งโค้งสุดท้ายนะคะ แตกบนแตกล่างแตก3ตัวแตก4ตัวพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยจ้าตัวแอดเองก็มีโชคมีลาภเหมือนกันนะคะ3ตัวโต๊ดนะคะเมื่อคืนนี้3ตัวโต๊ดปังมากนะคะ ปังมากแม่นะคะ ที่แรกนึกว่าจะมา87เนาะชอบตัวนี้มากนะคะกับ21นะคะ รู้ว่าต้องมี1มาตัวหนึ่งนะคะมาอีหลีพี่น้องจ้าสูตรลาวพัดสูตรโค้งสุดท้ายเหมือนกันเนาะพี่น้องจ้าโค้งสุดท้ายกับว่าน้อยหนานะจ๊ะเนี่ยแตก3ตัว4ตัวในคลิปในเลขตารางเนาะจ้ะพี่น้องมาน้ำกันเมิดนี่พี่น้องจ้ะนี่72 781 72นะคะปังอีหลีเนาะจ้ะถึงจับคู่อาจจะพลาดแต่ว่าในตารางมีเนาะพี่น้องจ้ายินดีด้วยกับFC ที่มีโชคมีลาภเด้อพี่น้องจ๋าขอให้รวยๆเฮงๆเราไปรับชมคลิปงวดต่อไปเลยจ้าจ้านี่ก็คืองวดต่อไปนะจ๊ะสูตรตัวเลขนะคะงวดต่อไปลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายบนล่างไปกลับนะคะก็มี เลขตารางมางวดนี้ชน8ชน9เนาะ แต่บางครั้งการชนมันก็บ่มาบางครั้งก็มาเนาะจ้ะ บางครั้งชนมาเบิ้ลเลยอย่างนี้นะคะชน9ชน8รอง7นะคะ320ตัวเลขตัวเดียวกันแต่พี่หลิวก็สลับที่ให้เขาแตก3ตัวตรงเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ เนาะนะคะ เด่นเน้นให้นะคะ9 8 7นะคะรอง7พี่น้องจ้าพี่หลิวก็มักว่า9นะ คิดว่ามี9นะคะงวดนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะห้ามพลาดคลิปใหม่ๆนะคะ กดกระดิ่งปิ้งปิ้งแล้วจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะ จะได้ชมแนวทางปังๆนะคะ มีงวดนี้มี23นะคะ67 98 80นะคะเด่นเน้นให้23 67 98นะคะเด่นเน้น80ก็ชอบอยู่พี่น้องจ๋านะคะ ก็ไม่แน่นะ มี29นะคะ37 88 99พี่หลิวให้เด่นเน้น88 99นะคะ37ก็เด่นเน้นให้29ก็เด่นเน้นให้เอ้าขึ้นเด่นไปเมื่อ เลขที่จะมางวดนี้เนาะจะมักเลขมีเก่านะคะ99มีเลข3ตัวมาฝากนะคะ82นะคะ ดูเลขตารางเพื่อนๆจับได้เด้อจ้ะเห็นไหมพี่หลิวก็นำมา3ตัววางแต่ว่าจริงๆแล้ว82ก็น่าสน96 93 927ตัวเดิมก็มาในสูตรก็เลยพี่หลิวได้จับมาเนาะจ้ะ นะคะ แล้ว70แต่ไม่ได้เขียน70นะคะจะมาไหมยังไม่รู้นะคะ แต่ว่าพี่หลิวชอบมี9ไม่แน่เหมือนกันนะคะ ขอบคุณที่มารับชมร่ำรวยเงินทองมีโชคมีลาภทุกๆท่านสวัสดีค่ะ